It was at this moment that he knew. He fucked up.
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ 4 ตุลาคมนะครับ เป็นวันเกิดสมาชิกวงไอดอลวงหนึ่งนะครับ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยผมอยากจะเจอมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือน้องจีจี้ BNK48 นั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องจีจี้ครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับน้องจีจี้นะครับ มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ ส่วนเพลงในวง BNK เนี่ยผมก็ฟังอยู่ตลอดเวลานะครับ ชอบทุกเพลงเลยนะครับ แล้วก็จะติดตามผลงาน BNK ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีผลงานออกมาใหม่นะครับ ผมก็จะรอติดตาม BNK ไปเรื่อยๆนะครับ และผมเองก็อยากจะมีโอกาสเจอน้องจีจี้สักครั้งหนึ่งนะครับ ยังไม่เคยมีโอกาสได้เจอแบบตัวจริงๆเลยนะครับ หวังว่าผมคงได้มีโอกาสได้เจอน้องจีจี้ตัวเป็นๆในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ใครนะครับที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดน้องจีจี้เนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามผลงานต่างๆในวง BNK เนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปฟังเพลง BNK48 เนี่ยก็ไปฟังกันได้เลยนะครับทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามน้องจีจี้เนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้เขาฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลฮัลโหลน้องจีจี้ครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้น้องฟังนะตั้งใจฟังดีๆล่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Gigi BNK. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องจีจี้ครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับน้องจีจี้ BNK เนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ แบบได้มีโอกาสได้มาเล่นหนัง เล่นซีรีส์เล่นละคร หรือมีโอกาสมาร่วมร้องเพลงด้วยกันเนี่ย จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับน้องจีจี้เขานะครับ แล้วก็ผมเองก็อยากจะเจอน้องจีจี้มากๆเลยนะครับแต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้เจอน้องจีจี้เลยนะครับหวังว่าผมคงได้มีโอกาสได้เจอน้องจีจี้ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ และถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มียอดวิวสักประมาณ 750 วิว แล้วก็ยอดไลค์ 75 ไลค์ผมจะทำคลิปออกแดดและเป็นแฟนกับน้องจีจี้1วันนะครับ ซึ่งมันเป็นคอนเทนต์ที่ผมแบบอยากจะลองทำมากๆเลยนะครับ ผมก็น่าจะพูดแบบนี้ประมาณหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าอยากจะออกเดทนักแสดงนักร้องไอดอลสตรีมเมอร์หญิงยูทูบเบอร์หญิง 1 วันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมเองก็อยากจะลองทำคอนเทนต์แนวนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านคิดว่าคอนเทนต์นี้น่าสนใจก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ
เฉียบ
แล้วสาเหตุที่ผมชอบน้องจีจี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่าน้องจีจี้เขาเนี่ยเขาสวยครับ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 
Oh my God!
แบบเขาสวยมากๆเลยนะครับ แบบออร่ากระจายเลยนะครับ ผมเนี่ยชอบน้องจีจี้คนนี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็อยากจะเจอน้องจีจี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกให้รู้ไว้นะครับว่าน้องจีจี้ครับผมชอบน้องจีจี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็อยากจะเจอน้องจีจี้มากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมได้เจอน้องจีจี้ BNK ตัวจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนแต๋วแตกแต๋วแตกจนแบบพูดไม่ออกเลยนะครับ ที่จะเจอน้องจีจี้ตัวจริงๆนะครับ ผมก็คงแบบเก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลยนะครับ หวังว่าผมกับน้องจีจี้เนี่ย คงจะได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับน้องจีจี้ครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
What the fuck?
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องจีจี้ครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามผลงานต่างๆของ BNK เนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะไปฟังเพลงต่างๆในวง BNK เนี่ยก็ไปฟังกันได้เลยนะครับทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะติดตามน้องจีจี้เนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องจีจี้ครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.